ครับน่าคือทำงาน
เลือกกินน่ะยามใดก็ยาม
ครับอันนี้ครับ ครับอันใช้ครับ
เยอะ
อ่ะเลิกกินข้าว
กับข้าวคำครับ ยาย
ยำได้นะปลา
คำครับ
ยำได้
เออ ครับก่อนอบายครับ
มันเป็น เบิ่งบัวกระปุกบัว เชื่อ ก็มันดีฮะ
บ้านนกนะคะ
หืม
ว่าไปทางไม่นกมาหาสิแล้วโต๊ะ
อ่ะนี่กันอ่ะ
มาสิ พอมันยังทาง
เดี๋ยวโต๊ะ
ตัวกันเดนอ่ะ เฮ้ยโคโค
อ่ะเห็นจังเขาเป็นอย่างนี้เนาะ อะไรมันก็เอาหมดอีกก็เท่านั้น
ไปประมาณละ
อืม เขาถูกเยอะมันตาย
เป็นอะไรเพื่อนได้เนาะ มันสุดๆนั่น
เอาคนละกิน
อืม
สุดๆนั่นก็ปะกันกันดังไฟต้มเหลือปลา มันละยุแปงยุแปงกันละ
แกงเนาะ
แปงเพื่อนมันก็
หวานใช่ไหมป้า
เขาไม่ให้กินเขาก็กินนะ
นะเพื่อนมันมันจอดดุไปถึงมันไปหากิน
แหละละ
อืมอ่าอะไร
คุณบอก คือแบบมันมาเลยลุง
แค่นี้ผมเห็น
เก่าบอกกับมันก็ขาวเยอะเนาะ อืม คือเขาก็ เราก็เห็นเรื่องของเนาะ เฮ้ยโอเค ทำไมมันอึ้งจีมันก็แพงนี่เนาะ อึ้งจีมันก็แพงเนาะ
นั่นเหรอ
ว่าเขามาแล้วคนนี้นกเขาเอาขึ้นข้างนอกเนาะ เนาะ เขาขึ้นข้างนอก ขึ้นนอก เขาเขากิน
ของโสดเนาะ
ขึ้นนอกกันหลาย
ของเขาเราเบียมันเอง
ถ้าเบนน่ะไม่ได้จะอ่อนเพื่อเห็นแม่กับเบนไอ้ป้าบ่เอ็กป้าบ่เอ็กอะ แล้วก็ไล่เฉยมือว่านแล้ว
เนาะ
ทำไมดู
อืม
เออเหรอ บ้านนี้พอเจ็ดเจ็ดคืนละมาขายเจ็ดคืนละมาขาย
เออ
ที่แรกมันถึงน้ำไม่พอดื่มสามตัว
ของบักเลย
มันนกมันจะขาย
ของบักเลยก็มาทำออกก็
นานที่สามสี่เด้อ
เอาเจ็ด ขุดเอาเจ็ดเอาปืนมาเจอมันออกระดับนกป่า
หวา
น่ากินจริงออกจากป่า ว่า
มันก็ซอยอยู่สุดเลย
เนาะ
มันซอยก็มันออกหลาย
เออ ถ้าเราถึงสูงเหรอ
ว่าแล้วห้าบอกถือมาเถอะหนัก เฮ้ยเล่นบ่ได้หักจักแล้ว หนักมา ลอยมา ถ้าเกิดเล่นมา หมาเพื่อจะประคบมัน
ข้าวก็ไม่ต้องหมาชุมตุ่มเนี่ยเลย
เออ
สาวรีด
บอกเอ้ยก็บอกเขาอย่างนี้ อังเบอร์อย่างนี้ก็รู้
มา
ทำก็แบบนี้ ไอ้นี่
นกหมาเพื่อนเนาะ
มันละ
ขึ้นคือหมาเห่านั่นเนาะ
มีเหรอ
นกเฮ้ย
มันคือหมาเท่าไหร่
มาไงตัวนั้นละ ตัวหงแดงเนี่ย นก หนักน้อยๆไหน
มันก็
แม่เนี่ยนะหงแดงน่ะ
มันละ
เออกับพวกหมา
พอเราไปเลย
หมามันเป็นด่านมันหมาในตายมันเอาเถอะ
บอก
อืม
แต่ไม่เอาเจ้าเขาจะตรงนู้น เออ นั่น
กินข้าวเด้อ มาเด้อบ่
รถตำนอนอยู่เลย
บ่
ต่ำเลยล่ะ
บ่
นอนอยู่ทาง
เออ
รถมาแล้วมันได้ทางนี้มันเละไม่เละหมา
พี่โคเอามาผ่านน่ะ มาคือเครื่องมาคานดอก มากันไม่ถึงไม่ถึงมันก็ห้าวร้ายเลยกัน
อืม
เพราะมันคือห้อง
เนาะ แล้วงูแล้วงูมันก็ยังเฮา
กระปูกระปีกระเป๋าเหลืองเห่าไป
แค่เยอะมากเลย
แล้วเอามาดูได้นั่นน่ะมาก็ไม่เป๊ะสอง
ไอ้
แล้วก็มาไม่ชอบแล้วก็มาตูนตัวนึง
อืม
ขนาดตัวแดงก็ล่างตูนอ่ะ
อันนี้เอ็กซ์เ
มาพาน หนาวหนาว
ตั้งบ่แพ้ก็
หนาวแดดทักกันลง มันลองเขาแบบว่าสวยงาม
บอกให้อะไรคือว่า ไม่หาย
เอาอายปีจนจนกาก็อายอายอยู่นะเหรอ
อืม อันนี้เราผู้หญิงเป็นชื่อมัน ลากันว่าผู้หญิงชื่อมันว่าน้องจังงานก็แล้ว
มันมีเกิดปีเกิด
อืม
เห็นมันไม่หาเลี้ยงมันไม่กินเนาะโทกับมือ
เออ ที่พออยู่นี่บ่
โทไปพาเรื่องหวาน
อืม บักอึ่งบ่เฮ้ย
นกอึ่งนะ ลดลงระดับเด็กเด้อ
บักตึง
นกลากหมูได้ตู้เย็นเด้อ น่ะ เอาเอามันขึ้นละขึ้น
เข้ากับตอนเช้ากับตอนเที่ยงกับวันไหนตอนแรกใครเนี่ย
อืม
แป๊บเนี่ย
ตอนเช้าเท่านั้นก็รอ เบิ่งแม่เอาความเป็นอยู่ลึก
แล้วมันเลือกเก่งชื่อเห็ดแบบซ้ำเก่งชื่อหน่อไม้แล้วซ้ำ
โอ้
เออเลือกมากมากมาก กับเรามันยากก่อนหายวะ
มันหนาวบ่เหรอ
อืมมันต้องก่อนหาแล้วค่ะ กันเลือกหา
แล้วถ้าว่ามันเคยปั่นให้เราได้ถึงมันก็
กัดไปด้วยหาก่อน
มันใช่หลายมันเอาใช่หลายพยานว่าเขาว่าเรา
อืม
ต้มไปให้ อันนั้นเลย มันก็บอกหลาย
มันฟ้า
เขาว่าเราไปให้ลา ต้มไปให้ลาหลาน
อืม
มันก็บอกเอาหลายแล้วเลย
เชื่อเลยเนาะเขาไม่เอามาให้ยังถืออีกเนาะ
อืม
มันอย่างนั้นผม
แม่ตุมาเฮ้ยสิ มันถือมือเท่า
สองร้อยเมื่อกี้เขาว่าร้อยเจ็ดสิบแล้วก็หึงอีก
อืม
ให้ว่าร้อยเจ็ดสิบเป็นเอาสองกิโล
ลาล่ะ
เฮ็ดน่ะจ้องเฮ็ดข้าวกินเฮ็ดลักงกเฮ็ด ตกกินน้ำเด้อน้ำหุ่นหลานเนาะ
อืม
นะเถอะ น้ำหุ่นหลาน
เวลาเขาเองห้าเหรียญที่ก็ เอาไปขายยิ่งด้วย มันยาวเขาเฮอแล้ว อีปุ้ยละมา
เขาเหลือปะ
ล้าเหรียญห้าเหรียญสิบแล้ว กันเอาไปซื้อห้างจะดี เริ่มมาก
อีปุ้ยมันก็เลยไปหาชอใจบ่เหยว่ามันมีอยู่
จากนะเฮ้ย
ก็โทรก็ว่าก่อน
มันมีหูมันเถอะ
โทรมาก็หาได้
เราช่วยโอนอีกอีกอีกครับครับ